สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วจ้า มื้อนี้นางก็มาโรงเรียน เวลาเก่าเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้มันเริ่มแจ้งเริ่มสว่างออกแล้วจ้า นางก็เลยว่าโอ๊ยถ่ายพี่น้องเบิ่งกันนะตอนนี้ก็เป็นเวลา7โมง29นาทีจ้า ลงรถเมล์มา นางก็เลยเห็นฟ้ามันเปิดเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น นางก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้า ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วนะจ้า เดี๋ยวนี้บ่มืดคือเก่าแล้ว นางก็เลยอยากมาทักทายพี่น้องบ่หนาวปานใดจ้าพี่น้อง 0 องศา นางก็แต่งตัวสบายๆแล้วจ้ามื้อนี้ แต่ว่าก็ยังใส่เสื้อกันหนาวตัวใหญ่มาอยู่จ้า เพื่อว่าเฮาบ่รู้ว่ารถเมล์จั่งใดจั่งซี้ เฮาก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้ตัวใหญ่ๆไว้ก่อนจ้า เพื่อเฮารอรถเมล์มันโดนมันนานจั่งซี้นะ เฮาก็สิบ่ได้หนาวได้หยัง ถุงมือกับหมวกก็อยู่ในกระเป๋าคือเก่าล่ะจ้า เดี๋ยวนางสิแพนกล้องไปทาง เปลี่ยนกล้องเป็นกล้องหลังให้เบิ่งนะจ้าพี่น้อง นี่จ้า เห็นบ่ ทางที่เฮาย่างนี่ล่ะจ้า ย่างทุกมื้อไปโรงเรียนนี่ล่ะ เริ่มแจ้งออกมาพี่น้องดีอยู่ แจ้งไวแล้วก็บ่ค่ำง่ายคือเก่าเนาะ นางก็พยายามย่างช้าๆจ้ะ เวลาเหลือหลาย ก็เลยอยากถ่ายคลิปมาทักทายพี่น้องนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าหิมะก็หลายหลายพี่น้องพุ้นน่ะ นางไปตักอยู่หลังบ้านมื้อนั้นก็ โอ้ย ว่าสิตั้งเวลาไว้ว่าสิเฮ็ดจักชั่วโมงว่าซั่นพี่น้อง มันเฮ็ดเทื่อเดียวบ่ได้ เฮ็ดแล้วก็ได้เซาได้หยุดไปมันเมื่อยเนาะ พุ้นน่ะนางแล้ว จนว่าค่ำพุ้นจะเฮ็ดแล้วนางก็มาพักผ่อน มันหลายหลาย แล้วก็กลับออกไปเฮ็ดใหม่ เบิ่งดูจ้ะพุ้นน่ะ คันแม่นบ้านเฮาเห็นแสงอาทิตย์จั่งซี้คือสิฮ้อนแฮงแม่นบ่พี่น้อง อยู่นี่บ่ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่แสง แต่ว่าก็เริ่มอุ่นขึ้นมาแหน่แล้วจ้ะ นางรอให้รถไปก่อน นางก็จะไปข้ามพุ้นจ้ะ ไปข้ามพุ้นละ อีกจักหน่อยก็สิมื่นแล้วจ้ะทีนี้ ให้ระวังแล้วจ้ะ ให้นี่ย่าง ยามย่างยามหยังก็ได้ ทางการย่างต้องได้ย่างต้องได้ใส่ตัวนั้นอีกแล้วจ้ะ คันฮอดยามหิมะละลาย ไปจ้า ข้ามไปก่อนจ้ะพี่น้อง พู้นจ้ะโรงเรียนเฮา หิมะหลายบ่จ้ะพี่น้อง คันฮอดยามนี้หิมะก็สิแหล่สิดำสิสกปรกแล้วจ้ะ เพราะว่าเขาดันอิหยังแล้วมันก็เริ่มละลายพุ้นนะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นำบ้านคนก็หลายหลาย หิมะอยู่ในบ้านเฮาก็หลายคือกัน คลิปนี้นางก็บ่มีหยังดอกจ้า ก็อยากมาทักทายพี่น้องให้พี่น้องเห็นบรรยากาศอันแจ้งแล้วนี่ล่ะจ้า ว่ามันเริ่มแจ้งเริ่มหยังออกแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าก็ยังหนาวยังเย็นอยู่จ้า ก็เริ่มอุ่นขึ้นมาหลายเติบแล้ว สำหรับคลิปนี้นางก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่น้องคือเก่าเด้อจ้า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นางเอกฟินแลนด์นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า